โอเค สวัสดีกันด้วยผมอยู่ในเกม Minecraft วันนี้อยู่ใน mod ของ Spider Monkey ครับผมไม่ใช่ครับผมวันนี้อยู่ในของ Spider แปลกประหลาดนะผมก็จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับผม เย่ โอเคครับผมก็เป็นตัวก็จะผมจะมาการทดลองครับผมโดยการผมจะเป็นตัวทดลองเป็นหนูทดลองโดยการใช้เกราะหนังครับผมแล้วก็ดาบ ก็ใช้แอปเปิลทองครับผมแล้วก็เนื้อหมูอันนี้ไม่เกี่ยวโอเค
แย่
เปิดเกมเมอร์เขาจะเป็นคนเสกโอเค
โอเคผมเราจะมาตัวแบบธรรมดากันก่อนลองแบบตัวธรรมดาครับผมมา
มา อืม
ปั๊บ เนี่ย
โอ้
เอาละครับผม
เฮ้ยย่
ตัวนี้หาได้
อย่อตามพื้นที่ทั่วไปนะผมว้า
ง่ายสำหรับ ใช่
สองสามทีตายครับผม
ถ้าเข้าแบบถ้าสองตัวมาเป็นสองตัว
เฮ้ยสองตัวนะ เออ
เอาเอาตัดกัดกันเองเอา
โอ้
เองข้าวผัวเมียทำไม
<laughs> เมียตายฮะ
อันนี้ อันนี้อันนี้สามตัวหนึ่งสองสามอันนี้มาเป็นรูป
เฮ้ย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 
พี่น้องปู่ย่าตายาย
โอ้โห โอ้ยมองสปินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ปู่ย่าตายาย
เออเออเออโอ้โหไม่พอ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 โอ้โอ้โอ้ไปกูไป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 
พอพอพอ
เนี่ยมาตัดเช้าด้วย
โอ้โห
โอ้เยอะมากครับผม
โอเค ตัวต่อไปก็เป็นตัว cave spider นะครับผมหาหาได้ง่ายตาม ยู เอส ซี ครับผมเป็นตัวที่เกลียดที่สุดแล้วมั้ง
เออใช่ผม
โอเค
ตัวนี้ใช่ผมโคตรเกลียดนะผมมันเป็นตัวสไปเดอร์โคตรเก๋
ตาม ใช่เดี๋ยวขอขอดูก่อนอย่าอย่าไปตีกันนะขอดู
สอง โอเคโอเค
บางคนแบบไม่รู้ไง ก็ตัวประมาณเล็กๆอย่างนี้นะครับผม
อืม ถ้าไม่ไปตีมันก็อืมมันน่ารักนะผมแบบคนเพิ่งเล่นนะน่ารักมากพอตีปุ๊บอือหือไม่เอ้าไม่ติดว่ะ
แต่
เฮ้ยไม่ติดพิษ What เอ้ยโอ้โหไม่น่าพูดเลย อืม
กิ๊ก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 เมื่อกี้มันเป็น
มาดู อืม
easy อยู่ไงเข้าใจไหม
อ๋อ เออขอโทษ
นี่นี่ มันจะเป็นเหมือนกับตัวแบบโอ้ยแบบ กากๆตัวนึงอะแต่จริงๆแล้วมันสามารถทำให้เราแบบ
อืม ใครที่เล่นยูซีโดนตัวนี้ผมโคตรร้องไห้บอกให้
ตายได้ ใช่ครับผมอ่ะ
ตัวต่อไปมาตัวของพิเศษแล้วต่อไปครับผมตัวพิเศษ
มาตัวต่อไปครับผม Stony Spider ครับผมเรามาดูกันดีกว่าเป็นภาพลักษณ์ยังไงครับผมอยากก่อนนะทุกคน
เออ
ก็จะเป็นเหมือนกับแบบ
โอ้
โอ้ยแม่งไฟขึ้น
มันเป็นสโตนปะหรือว่าอะไร
ราชินีนะ มันอ่ะมันหินอะหินอะตูดเป็นหินประมาณเนี้ย
อืมโดดเยี่ยมแม่งอะอืม ตีไหม
ทำอะไรมันอะทุกคนเก๊อย่าให้รู้นะทำอะไรมันอะ
<laughs> มันควันขึ้นเลย
โอ้ โอ้
โอ้มาครับไป
<laughs>
เออ เดี๋ยวมานี่
โอเคลองตีมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอ้ ก็ตีไปยังไงลองตีไปก่อน
เออ
เฮ้ยตีแล้วมีเสียงหินอะใช่ปะ เออใช่ป่ะ
เออเออเอาเอาเอาแล้วเอาแล้วรถรถรถกี่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรเยอะเลย
มันมีสเต็กในตัวด้วยหรือเปล่าวะน่ะ
เฮ้ยใช่สเต็งสเต็งสเต็ง
นายมันโหดจริงๆนะ
แม่งโคตรเจ็บประมาณตีทีสามสี่หัวใจอ่ะ
ไหนเราขอลองแบบนี่นะ
เดี๋ยวเรามาตี
โอ๊ยไอ้บ้า ห้าหัวใจ
ใช่เหรอ
เออข้าไม่กินอ่ะ
โอ้เยอะจริงคนนี้เยอะจริงเฮ้ยแล้วไม่อืดด้วยนะ
โอ้ สมแล้วที่เป็นหินนะครับ
ดูดิ เหมือนมันเอาดาบหินตีเราอ่ะเฮ้ยอ๋อได้ดาบหินด้วยไหม
เฮ้ย อุ้ยได้ดาบด้วยเนาะ
ดาบหินดาบหิน
แต่ว่ามันมันมันช้าไปเหมือนกับมันมีสโลมันอืดอะ
อืม แต่โคตรเจ็บครับผมตัวนี้อันตรายจริงโอ้
เหมาะ เหมาะเหมาะ
โอ้ วัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโกเลียม
เดี๋ยวขอขอไม่ตกก่อนดีกว่า
ไม่ผมบอกผมว่าถ้าเจอตัวนี้ในถ้ำจะว่า เล่นอาชีวิตเราอยู่ผมว่า อย่าแล้วผม
นี่อย่าจะบวกกับมันเนอะ
มันเถื่อนจริงมัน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 เอาดาบหินตีเราอ่ะ
ได้ดาบหินใช่ไหมฆ่ามันได้
เออ
โอเคเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับผม ตัวนี้เป็นแบบตัวที่อาจจะรู้รู้จักกันดีเลยก็ว่าได้
ตัว <laughs> เห็นไข่ก็รู้แล้ว
<laughs> โอเคปึ๊ก
ไปใส่เลย โอ้โห
นายมันสตีฟทำไมเออนายกลายเป็นสไปเดอร์
อ๋อพอดีเราอะนะเราเป็นเราโดนแมงมุมกัดเลยเราเป็นสไปเดอร์แมนแต่ว่าเป็นได้แค่หัวได้แค่แต่ว่าเราเป็นได้แค่ตัวนะหัวหาย
ไอ้บ้าไม่ใช่นะ มันคิดได้ไงเนี่ยสไปเดอร์แมนนายลองลองตีหน่อย
เออไหน
เฮ้ยบวกปะล่ะบวกปะล่ะเฮ้ย
อันนี้อันนี้ปกติอันนี้ปกติปกติ
เอากากเลย
คนละครึ่งหัวใจครึ่งหัวใจ
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยมันสามารถทำลายมันตายได้ทำลายบล็อกได้ด้วย
เอามามาขอขอดูใหม่ขอดูใหม่
ขอดีขอดีขอดี
เงาะเฮ้ย
เฮ้ยดูดิ เฮ้ยเฮ้ย โคตรเถื่อนเลยดูดูกันนะผมมันมันทำลายบล็อกได้นะครับดูดิ
แล้วถ้าเราฆ่ามันเราก็จะได้เพชรจากมันครับผมนี่อย่างงี้
อ๋อโอเคผมได้เพชรผมทำละทำลายเพชรละ
ไม่สับแปลว่ามันสามารถแบบทำลายแมปได้เลยไหมเนี่ย
ใช่ครับผม เหมือนมันเป็นขี้ขโมยบล็อกแบบเอนเดอร์แมนอ่ะโอ้โหเออถ้ามาหลายๆตัวนี้เราตีมันรัวๆเป็นไงวะ
ย่อ motherfucking bitch bitch bitch
เออ
bitch ดิ bitch ดิ
มาเองดูแมปหายนะเดี๋ยว
เราไปตีสองตัว เฮ้อเฮ้อโอ้โหดู
โอ้ผมจะไล่ผม ดูดิเอ้ยเหมือนเราสมมติถ้าเราจะขุดดินนี่เราไม่ต้องใช้พวกอะไรละรอยเดียว
ไอ้บ้า
รอยเด็กเนี่ย รอยเด็กนี่มันขุด
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เงอะเงอะ
เงอะแต่ว่าถ้าเจอเด็กนี่ในถ้ำเนี่ยผมว่าคุ้มนะได้เพชรหนึ่งอัน
แต่ว่า ได้เพชรนะได้เพชรถ้าเจอสักสิบตัวก็
อืมตีสักสี่ห้าตัว รัวแล้ว
ถ้าอยากฟูลเพชรก็ต้องเจอยี่สิบสี่ตัว
ใช่ครับผมมาต่อไปไป นี่เก็บไปก่อน
โอเค ตัวต่อไปก็เป็นเบสครับผมเบส มา
อ๋อตัวนี้ผมเห็นมานิดนึงละน่ากลัวอยู่
เห็นในยู เอส ซี บ่อยอะ ยู เอส ซี รันอะ
ใช่ก็ตีรันนะผม
นี่
โอ้ตัวนี้ผมดูความสามารถนะผมลองตีมาทีนึงโป๊ะอ่ะเฮ้ย
โอ้ โห
โอ้โห แม่งเถื่อนจริงครับผมแม่งติดไฟเลยแม่งไอ้ตัวนี้น่ากลัวสุดแล้วที่รีวิวมาเมื่อกี้
มันแบบ
มีอะไรไหม โอ้เราวะ โอ้ยตัวนี้มีความสามารถพิเศษโดนไฟไม่เป็นไรครับผมระวังเจอในนรกครับผมโคตรเกรียนเลย
เกรียนอะ
ไม่แม่งเถื่อนอ่ะดูดิ
เฮ้ยดูดิกระโดดไป
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งโกงมาก
ได้อะไรออกมาไหม
ไม่ได้เลยเลยโหแม่งโกงจริงครับผมดูครับผม
My fucking god
มาระยะที่กันเถอะ
ขอปิดรูแป๊บนึง
เออผมว่าตัวนี้ผมว่าผมคิดว่าโกงที่สุดเมื่อกี้ในระดับเมื่อกี้แล้วนะผมคือว่าโกงมาก
ใช่โกงอะไอ้สเต็งไอ้สเต็งนึกว่าจะโกงสุดนะ
ๆเออใช่ตัวมันก็สเต็งครับผมที่โกงสุดไม่ใช่สเต็งมันคือดาบหินไหมใช่ดาบหินดีเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอขอลองตีมันตายหน่อยจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ อะไม่ได้อะไรอย่างมันนะ
อ๋อมันมันขี้โกงมาก แม่งเลยตีละวายอะ
เอานี่ไป ออนสู่ฮอนคูไป
มันโคเย็นชื่นจำชื่นฉ่ำชื่นจำเลย
โอเคผมมาดูเป็นวิชี่ครับผม
บิชชี่นะ
วิชี่สไปเดอร์ นี่ครับผม
เออสสสไปเดอร์เกย์สีม่วง
<laughs> ไม่ใช่ละแปลว่าเราก็เป็นเกย์เนี่ยสีม่วงไม่ใช่ละ โอเค
เนี่ยเราเห็นนายเป็นสเปอร์ส
สตัวหัวตีบ
มาลองตีทีนึง
เฮ้อ เฮ้อ
อันนี้ปกติโอ้ย
ติดอะไรไหม
ลดมาสองหัวใจครึ่ง
ไม่ติดอะไรปะ
ติดไอ้นี่ด้วยดาบทำให้เบาขึ้นอ่ะ
งอแบบ
weakness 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 ness
สมแล้วที่เป็นแม่มดไง
อ๋อ ตัวตีทีนึงอันตีดิ
โอ้จะบวกไปละมึงเออเจอปะปื้อหึปะจะปะเฮ้ปะปะจะปะมึงเออ
แต่วิ่งชาร์จจริงนะ อุ๊ย เอ้ย combo combo ติด combo แล้ว
ไอ้บ้าไม่ใช่ละ
เฮ้ยมันติดพิษด้วย
อ๋อมันแบบสุ่มนี่หว่ามันเป็นวิทย์เนี่ยเหมือนกับที่มันโยนอะโยนยา
อ๋อแม่งสูงเอ้ยแม่งได้ทองว่ะ
ไอ้ทองนะทองนะทองเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ไอ้บ้า
ไปคอยทีคอยที เฮ้ยตัวนี้ยาวมันมาเฮ้ยได้อ๋อได้แทงเบส
เดี๋ยวอ๋อแปลว่าที่เราไม่ได้ก็แปลว่ามันตกลาวาแน่นอน
เออ เราตกระวาใช่ โอเคผมก็รู้แล้วว่าเบสได้แท่งเบสนะครับผม
โอเค ขอดูนี่
ตัวนี้ผมลองอ่ะ
อันนี้ได้ทองจริงด้วย
ทอง
โอเคผมมาดูอีกสามตัวสุดท้ายกันดีกว่าผมจะมีอะไรบ้างมีสปูกี้แล้วก็สไปเดอร์พิก
มา สปุกกี้ มามาดูกัน
สปูกี้สปูกี้แล้วก็แคนดี้ผมเรามาดูสปูกี้กันดีกว่าครับผม
สปุกกี้ ชื่อน่ารักทั้งนั้นผมว่าแต่ว่าถ้าออกมานี่โคตรน่ากลัวนะผมออกมาน่ารักทุกคนมา
นาน จุ๊บเออ
เฮ้ยอันนี้เหมือนแมงมุมในน่ะในการ์ตูน
เงอะเงอะเงอะ
โยกหน่อยโยกเออเฮ้ยมันโยกด้วยเมื่อกี้
โยกโยกโยกฮะ
โอ้โหโอ้โหโอ้
ทำไมอะ
ไอ้ยลองมันตีดิ
เฮ้
เห็นยัง เยอะใจวะ
ห้าหัวใจหกหัวใจไหมไม่ขอขอลองใหม่
แม่งโคตรเยอะเลยแม่งเมื่อกี้หัวใจท้องด้วย บางทีที โอ้โห <laughs> ขอโทษ
เราน่าจะตายเลยเนี่ยโดนมาอีกทีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะขอขอไปนึง อ่ะ
เออ
เดี๋ยวขอขอเพิ่มเลือดก่อน
no
เดี๋ยวขอตีแบบให้ให้มันโจมตีเราแบบนี้หน่อยไม่ไม่ไม่เอาแอปเปิลไม่เอาแอปเปิล
อันนี้ไป เนี่ย
ฮึบ
โอเค
โบ๊ะโอ้โหห้าหัวใจ โอ้ my god
แต่ว่ามันมันมันไม่ติดอะไรเลยฮะ
ไม่ติดอะไรแต่มันโอ้โหแรงมันไม่ไม่ต่างเลยจากสเต็งอะ
แต่ไม่แรงจริง เฮ้ยจะตายแล้ว
อ่ะไม่ได้อะไรมันเอ้ยเอาของใหม่
ผมว่าตัวนี้แม่งเถื่อนเหมือนกันนะผมน่ากลัวเหมือนกันนะฮะในลองมาลองจะเวท
แต่ไม่ได้อะไรอ่ะเสียดาย
ยก
โอ้
เพราะตัวเมื่อกี้น่ากลัวสุดแล้วน่ากลัวอยู่นะเบสเอาต่อไปตัวต่อไปครับผม
เอ่อ spider pig ครับผม ก็เป็นว่าหมู หมูเป็น spider <laughs> ตึ๊ดเฮ้อ
นะใช่อ่ะเออ
สวัสดี เออเรา
เออ
เออ โฟร์เอส เอง
สวัสดีเราอะนะเรากลายพันธุ์มาจากเออโดยกี่ที มันติดอะไรด้วยน่ะ
ลดนิดหน่อย แต่ว่าติดติดหิว
เอ้ยติดอ๋อ hungry hunger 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติด หิว เองลองข้าวนี้ได้เนื้อหมูไหมเนี่ย
หมูสุกแน่นอนเลย
เฮ้อ ไอ้จับอะ
มันตีบอลแต่มันติด hungry นะ
ฆ่าเลย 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 เออ
เออโอ้แต่ของฟรีละ
นั่นไง โอ้โหเป็นอย่างที่พูดจริงด้วย ได้เนื้อหมู
อร่อยมากเลยผม
แบบถ้าเข้ามากันสักสิบตัวเป็นไงบ้า
เออเออ สิบตัวเลยล่ะ
อาหารเนี่ย
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนจบไม้เรามาเอาทุกตัวมาลงกันแล้วลองเรามาสู้มันทุกตัวที่เป็นไงวะ
งอ
ที่ที่รีวิวมา โคตรโหด ตายแน่ผมว่า
ตายไปหมดอะ
ดูดิเสื้อไม่มีแล้วผม
เสียง ได้ยินเสียงมาเมื่อกี้
เสียหมู
เสียงตายเป็นหมู
เว้ยแต่มันเป็นคือแมงมุม
โอเคครับผมมาดูตัวสุดท้ายดีกว่า Candy Spider ครับผม ก็คือขนมครับผม ขนมหวาน
ขนมสไปเดอร์
เฮ้ย ลูกอม spider ไม่ใช่ขนมหวาน
โอ้โหกินงำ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 
ลอง ลองตีหน่อย
โอ้โหโอ้
เออ
what the fuck พ่อเป็นทางโตะ
กระถออย่างเงาพันล่างไม่ใช่ละ
เดี๋ยว
อ๋อ ได้ทีสองตัว เอ็งไป เอ็งไปตีอีกตัวดิ
นะ
อ่า ไม่ได้ ได้ทีสองล่าง
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองพิสูจน์ดูเอามา
นะฮะแล้วมันตี ตีเจ็บไหม
จะอยู่จะอยู่เอามามาลองไอ้ตัวนึงลองตัวลองเอาตัวนึง
ฮะ กระถอแยกเงาพันล่างนี่ดิตีตัวนี้ดิ
โอ้ยแยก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  what the เดี๋ยวลองดีโอ้เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ก็ถอ
ประมาณหัวใจครึ่งหัวใจครึ่งหัวใจครึ่ง โอ้เอ้ยวันนั้นชูก้าไหมน้ำตาล
ชูกา I ask me
อ่ะชูก้า
โอเค
มา เรามาลองเถอะว่าทั้งหมดใครจะสู้ผมได้บ้างมา
งอ
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวขอ ขอ ขอจัดของมาหนึ่งครับผม
<laughs> โอเคผมก็เรามาดูแต่ว่าที่เรารีวิวมาทั้งหมด ใครจะสู้พวกเราได้บ้างมามาเอ็งดับโกงไว้เปล่า
เออว่ะ ดาบสิบห้านี่ว่ะ
เอาตอนนี้ไป
อ่ะ ดีละ โห ดาบไม้เหรอ ตาย
โป๊ะโอ้หินนะผมตอนนี้ดูมันตีแล้วโอ้โห
เฮ้ย อะไร อะไร
ไหวไหมอ๋อไม่ไม่อันนี้ไม่ไม่แรกแรกแรกฟุบไอ้ซอซินนะผม
นี่
ห้ามเก็บเปิ้ลห้ามเก็บเปิ้ลห้ามเก็บเปิ้ล
โอเค
จะโบดจะโบดด้วยก็ห้ามเก็บเปิ้ลนะผม
สตีฟ สตีฟ มึง มึงมึงอะ
โป๊ะมันตีมันดิ
ไม่น่ารอด
โอ้ยทีนี้ลืมไปว่ามันห้ามตีผม
โอ้ดิโอ้ยโอ้ ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้าไปแล้วอ่า
ฮ่า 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 ฮ่า
เฮ้ยผมจะตายครับตัวตัวอะไรมั้ง
ตัวนี้แหละน่ากลัวสุด โอ้
โอ้ยเฮ้ย้
โอ
โอ้ยชุบ ชุบชุบโอ้ยระวังระวัง
โอ้ my
โอ้ what the heck โอเคผมก็พอเราได้แพ้เบสเดอะจิกกี้ไปนะผม
โอ้โห
ถือว่าเป็นอะไรที่แม่งโคตรโหดเลยครับผม
ตัวแต่ตัวอื่นสู้ได้หมดนะ
ใช่ตัวอื่นซื้อได้ครับผมก็ที่ผมคิดว่าโหดสุดจะเป็นเบสนะผมลองมาก็จะเป็นไอตัวหินแล้วก็ลองมันจะเป็นตัวที่มันตีอะไรนะตัวพ่อมดปะ
อ่าใช่
นั่นพ่อมดนะผมก็ ทีนี้ข้อของเราตอนนี้ผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมก็ใครคิดว่าตัวไหนโหดสุดหรือว่าตัวไหนกากสุดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผมก็คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับไอ้เด็กนี่ฆ่าทุกคลิปเลยเว้ย
<laughs> บายครับ
บ๊ายบายครับเย้